เจ็ดโมงเก้านาทีกำลังไปวิทยาลัยแล้วค่ะ วันนี้จะไปพรีคลินิกก่อนนะคะ แล้วตอนบ่ายก็จะไปโรงพยาบาลกัน ไปออกที่ต่างจังหวัด จะถึงวิทยาลัยแล้วเจ็ดโมงสี่สิบสามแล้วครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่วันนี้อาจารย์นัดสอบทำคลอดตอนแปดโมงครึ่ง ก็เลยยังไม่ไป ขอนั่งเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกัน อุ้ย แปดโมงแล้ว ถุงเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ เออ ไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ถุงเท้าก่อนละกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปโรงพยาบาลแกลงกันนะคะทุกคน ว้าย เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนไปด้วย อืม ทิ้งนี่ก่อนละกันเนาะ เอ้า เอ้ย ตลกปะเนี่ย ซื้อถุงเท้าอะไรมาเนี่ย ตลกหรือเปล่า อ้ายจะซื้อถุงเท้าสี่ถึงหกมา โอ้ my god โอ้ my god จึงเปี้ยะ อย่างตึงอะพี่ <laughs> ซื้ออะไรมาเนี่ย โอ้ย แล้วเป็นคนเท้าสี่สิบอะ ทุกอย่างอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะไปห้อง Sim Simulation Sim Stimulation กันนะคะทุกคน จะเป็นแบบว่าสถานการณ์แบบว่าจำลองการทำคลอด ก็จะไปพรีคลินิกแบบ ทุกคนยังอยู่ดีไหม ยังอยู่ดีใช่ไหมที่ล่วงไปเมื่อกี้ ยังอยู่ดีนะ โอเค เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปห้องซิมละ แปดโมงหกนาทีนะคะ มาถึงห้องซิมสเมลตัวด้านแล้ว เมื่อวานลืมสมุดไหม วันนี้ก็เลยจะมาหาสมุดค่ะ ขออนุญาตไปหาสมุดนะคะ สมุดอยู่ไหน มาตามหา เมื่อวานวางไว้ตรงนี้ ว้าย ยังอยู่คือเก่า ยังบ่หายไปใส่ แปดโมงแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวลองซ้อมก่อนนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะมาค่ะ นี่ เป็นไง เราดูโตขึ้นได้ยัง หรือว่ายัง ฮะ ฮะ สิบเอ็ดโมงแล้ว เรียนเย็บแผลอยู่ สิบเอ็ดโมงหกนาทีนะคะ ทุกคน เราจะมาเย็บแผลกัน วันนี้เราอยู่กับพี่ปู เห็นหน้ากันแล้วใช่ไหม หน้าชัดมาก ไปตามหานะคะ บ่ายโมงห้าสิบค่ะ ทุกคนมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเก้าบาท นี่จ้า ฉ่ำมาก วันนี้นะคะมากับเพื่อน นี่จ้า เอ๊ะ เก้าชามจ้า แต่มาสองคน สามโมงแล้ว เพิ่งออกจากบ้าน แต่ว่าต้องถึงโรงพยาบาลสี่โมง
ไปกันต่อ
เย้ สามโมงห้าสิบหกเพิ่งถึงพังลาด ถึงกี่โมง หลับแล้ว สี่โมงครึ่งค่ะทุกคน เพิ่งถึงเพื่อนสาบแล้วมั้ง
ถามจริงถามจริง
ไปสู้ชีวิตแล้วทุกคน บ๊ายบาย ห้องคลอด เริ่ม start yeah.